Welcome back to the Global Fight Champion Challenge, our sixth bout tonight at fifty-five kilograms. กลับมามันกันต่อกับรายการ The Global Fight Champion Challenge ครับ และมวยคู่ที่ หก ของเราในค่ำคืนวันนี้ครับ รุ่นพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบห้า กิโลกรัม นักชกในมุมน้ำเงินครับเป็นนักชกชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายสอสุรินทราในจังหวัดหนองคาย Introducing our blue corner coming from Kalasin Province. He training out of Sor Sirintra Gym with professional records of thirty fights and twenty-one victories. Ladies and gentlemen, please welcome เพชรนำชัย สอสิรินทรา
The Global Fight.
Welcome back, your blue corner. He comes from Kalasin Province, training out of Sor Sirintra Gym with professional records of thirty fights and twenty-one victories. Let's see for เพชรนำชัย สอสิรินทรา และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับเป็นนักชกชาวจังหวัดบุรีรัมย์ฝึกซ้อมอยู่ในค่ายศิษย์เทพประทาน And his opponent in the red corner coming from Buriram Province, training out of Sittep Pratan Gym with professional records of fifty fights and thirty-five victories. Ladies and gentlemen, please welcome Big Boss ศิษย์เทพประทาน
The Global Fight.
And entering the ring right now is your red corner. He comes from Buriram Province, training out of Sit Thep Pratan Gym. Put your hands together and welcome Big Boss Sit Thep Pratan.
เอาละครับท่านผู้ชมครับแหมเมื่อสักครู่นี้เราทราบกันไปแล้วครับต้องยอมรับเลยครับว่าเพชรสิทธิ์มนชัยวันนี้มาด้วยความเด็ดขาดจริงๆจงอางหวงไข่ป้องกันแชมป์ในรุ่นพิกัด หกสิบสี่ กิโลกรัมได้สำเร็จแล้วครับวันนี้เอาชนะน็อกเจ้าคิดถึงสิทธิ์พ่อเหล็กจากสุรินทร์ไปเพียงยกแรกเท่านั้นก็ต้องรอติดตามกันต่อแล้วครับว่าเข็มขัดเส้นนี้จะอยู่ที่เอวของเพชรนานแค่ไหนครับแต่ตอนนี้ครับแถมให้อีกหนึ่งคู่ครับในคู่ที่หกของรายการครับบิ๊กบอสสิทธิเทพประธานในมุมมุมแดงครับจากบุรีรัมย์เจอกับเพชรนำชัยสสิรินทาครับนักชกจากกาฬสินธุ์ในมุมน้ำเงิน
เพชรนำชัยสอสดินทราครับนักชกวัย สิบเก้า ปี จากอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ครับมีชื่อจริงว่านายกำพลแก้วสุวรรณฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสิรินทราที่จังหวัดหนองคายครับมีคุณสุริยนต์ภูลำเนาเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่ายครับ ส่วนนักชกมุมแดงครับบิ๊กบอสศิษย์เทพประธานวัยสิบแปดปีจากอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ครับมีชื่อจริงว่านายเทวินเพชรล้อมใสครับมีทางด้านฟิตซ้อมอยู่ในค่ายมวยศิษย์เทพประธานครับที่จังหวัดบุรีรัมย์มีพลังรักอยุทธชัยเป็นเทรนเนอร์แล้วก็มีคุณสุเทพแก้วรัตน์ครับเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย
ย้ำท่านผู้ชมอีกครั้งครับใกล้จะถึงแล้วนะครับกับศึกแม็กมวยไทยเมกาจังหวัดขอนแก่นครับในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่จะถึงนี้ เริ่มแข่งขันกันนะครับตั้งแต่เวลา หกโมงเย็นเป็นต้นไปแล้วก็เริ่มถ่ายทอดสดผ่านทางช่องสปริง ยี่สิบหก ตั้งแต่ตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับร่วมกันเป็นสักขีพยานสร้างความยิ่งใหญ่ไปสู่ระดับโลกครับกับแม็กมวยไทยเมกาจังหวัดขอนแก่นที่ว่าการอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นกับคู่มวยมันๆทั้งนั้นครับพร้อมด้วยแสงสีสุดอลังการสุดยิ่งใหญ่ใครพลาดเนี่ยผมบอกเลยว่าเสียดายแย่ครับเอาละครับบนเวทีครับคู่ที่หกของรายการครับ
มาชมกันเลยครับคู่ที่หกของรายการบิ๊กบอสมุมแดงครับเพชรนำชัยมุมน้ำเงิน บุรีรัมย์เจอกับทางด้านกาฬสินธุ์ครับเอาละครับเลือดอีสานด้วยกัน
เอาละครับพยายามจะจิ้มลำตัววางด้วยแข้งขวาครับทางด้านบิ๊กบอส บิ๊กบอสขยับเสียบด้วยซ้ายเพชรนำชัยขวามาตีด้วยขวาเอาละครับเด้งซ้ายเข้ามาเด้งขวาคืนเอาละครับวงในของทั้งคู่ยังคู่ขี้สูสีครับ
บิ๊กบอสนี่กระทุ้งแม่นๆครับเปิดเกมมาใส่ไม่ยั้งเหมือนกันครับเปิดเกมเข้าไปก่อน
แข้งขวาเอาละครับซัดเข้าใส่จิ้มลำตัวบ้างครับทางด้านเจ้าเพชรนำชัย แม่มีจังหวะนวดลำตัวครับเสียบซ้ายกดคอมาล็อกตีด้วยขวาครับ
ครับจังหวะที่เพชรนำชัยเริ่มทำได้ครับวงในเริ่มเค้นเริ่มเน้นมากขึ้นครับหลังจากที่ต้นยกรับเข่าเข้าไปก่อนเอาละครับกรรมการบอกให้ฟังมาครับแม่กำลังติดพันครับ
โอ้โห แข้งต่อแข้งครับซ้ายหน้าเจอขวาคืน นะครับพยายามจะกระแทกซ้ายเติมขวาครับทางด้านเพชรนำชัยโอ้ออกอาวุธกันคู่ขี้เลยครับอาก็เตะขวาต่อยขวาของทางด้านบิ๊กบอส
นี่นะครับอาวุธคล้ายๆกันครับหมัดมาหมัดคืนครับแข้งมาแข้งกลับ เดินหน้าต่อครับเพชรนำชัยเอาละครับจิ้มมาเลยครับบิ๊กบอสไม่ยอมจับในมาหาจังหวะเหลี่ยมกดในไล่แขนมาโดนทางด้านทางด้านเพชรนำชัยเสียบก่อนครับ อาศัยความขยันชิงจังหวะเสียบก่อนทุกทีครับเพชรนำชัย
ประเภทเส้นตื้นครับโดนแล้วต้องคืนครับกระแทกด้วยซ้าย แทงด้วยขวา เอาละครับเพชรนำชัยเด้งคืนก็เสียบมาเลยครับ จังหวะรัดบนลากมา โอ้และนี่ครับกระชากแล้วเสียบด้วยขวาของทางด้านเพชรนำชัยสวยงามครับจังหวะนี้
นี่แหละครับจังหวะที่เพชรนำชัยทำได้ครับบิ๊กบอสไม่สนใจครับพยายามสาวหมัดสาวหมัดรวบในเพชรนำชัยเสียบซ้าย
เอาละครับกดไว้เด้งด้วยขวาบ้างครับบิ๊กบอส เสียอาการไปเมื่อสักครู่นี้ครับต้องเอาคืนนะครับ ทวงคืนต้องทวงให้ได้ครับวางด้วยแข้งขวานะครับหมัดหนึ่งสองสาวเข้าใส่บิ๊กบอสบวกคืนโอ้ท่านผู้ชมครับหมัดก็หมัดครับเข่าก็เข่าครับแกแลกกันตลอดครับ
นี่แหละครับไปโกรธกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนหรือเปล่าครับมวยคู่นี้เปิดเกมมาให้กรรมการไม่ต้องสับครับนักมวยนี่ต้องการปะทะอยู่แล้วครับ
ขวางได้ไหมล็อกคอก่อนครับบิ๊กบอสตี ทางด้านเพชรนำชัยก็สวนแหละครับเหน็บคืนเข้ามาบริเวณสีข้างทางด้านซ้ายครับของทางด้านเจ้าเพชรนำชัย อ่าครับโอ้โหกินเปล่ากลางหลังเลยครับจังหวะเตะซ้ายหลุดนะครับของทางด้านเพชรนำชัย
รับแข้งบิ๊กบอสเข้าไปเต็มแผ่นหลังครับเพชรนำชัยต้องเดินเกมต่อครับเดินเข้าไปโดนแข้งซ้ายคืนมาเสียบซ้ายคืนครับเพชรนำชัย
เอาละครับตักกายแล้วครับพยายามจะล็อกบนครับ กรรมการแยกอีกครั้งครับ เดินหน้าเข้าหาใหม่หมัดหนึ่งสองแล้วเสียบซ้ายก่อนจากครับหมดยกที่หนึ่งครับ
The Global Fight.
เอาละครับท่านผู้ชมครับคู่ที่หกของรายการนั้นมาก็โต้มามาหมัดคืนเข่ามาเข่าคืนและแข้งมาก็แข้งคืนครับ ระหว่างทางด้านบิ๊กบอสศิษย์เทพประธานในมุมแดงจากบุรีรัมย์กับเพชรนำชัยสศิรินทาครับจากกาฬสินธุ์ในมุมน้ำเงิน ดูจังหวะหวดขวาก่อนครับเจอจิ้มลำตัวคืนเลยครับแล้วเกี่ยวมาแทงด้วยซ้าย นี่ครับเป็นเกมที่ต้องบอกว่าดุเดือดเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับยกที่สองลุยกันต่อดีกว่าครับ
มาชมกันเลยครับเปิดฉากมาเพชรนำชัยเดินเข้าหาไล่ต่อยมาที่มุมแดงครับ บิ๊กบอสไม่สนใจครับมาแล้วครับหาจังหวะโต้เหมือนกันซ้ายมาจากบิ๊กบอสตัดสินใจรวบในเพชรนำชัยเด้งตีอีกทีได้มาแล้วครับเพชรนำชัย
เอาละครับดาบที่สองก็ตามมาครับจังหวะกด จับในได้เปรียบนะครับเด้งทันทีเลยครับทางด้านเพชรนำชัย บิ๊กบอสขยับขวาแล้วแทงซ้ายครับ เอาละครับเพชรนำชัยเด้งคืนแล้วขึ้นบนพยายามจะหมุนเสียบด้วยซ้ายบ้างครับทางด้านบิ๊กบอสยัดด้วยขวามาเหมือนกันครับวงในชัดๆของทางด้านบิ๊กบอส
เอาละครับเติมเกมเต็มแม็กเอาละครับเมาครับทางด้านเพชรนำชัยโดนหมัดเข้าไปบิ๊กบอสเร่งเกมครับสามหมัดหนึ่งสองมาเป็นชุดครับเอาละครับเตะขวาตาม
โอ้ท่านผู้ชมครับ เข้มงวดทุกกระเบียดนิ้วจริงๆครับเกมคู่นี้เอาละครับละเอียดอ่อนแล้วครับเสียบซ้ายเด้งขวา แล้วจับไว้นะนะเพชรนำชัยครับมาบิ๊กบอสดิ้นไม่หลุดครับ
ดูเดือดเร้าใจบีบหัวใจตลอดเวลาครับแข้งขวาบิ๊กบอสมาซ้ายคืนจากเพชรนำชัยซ้ายมาจากบิ๊กบอสครับแม่ออกอาวุธไม่มีเว้นวรรคเลยครับมวยคู่นี้
เอาครับกระแทกขวาแล้วพยายามจะเสียบเติมครับวางด้วยซ้ายหน้าโอ้เอาครับตีมาอีกแล้วครับ ตีด้วยขวาบ้างครับทางด้านเจ้าเพชรนำชัย กดคอไว้เด้งอีกทีแล้วกดมา เติมไม่ได้ครับกรรมการใจดีแยกออกมาอีกครั้งครับ
แม่ปลอดใจท่านผู้ชมครับมวยแบบนี้ครับออกอาวุธกันต่อเนื่องความมันความสนุกแบบนี้นะครับที่แฟนมวยต้องการอ้าวแข้งขวาลูกนี้อ้วนครับยังฟรีคิกไม่ได้ครับทางด้านบิ๊กบอสจับในมาเสียบ
เอาละครับ เข็นแหละครับแทงด้วยขวาก่อนครับทางด้านเจ้าบิ๊กบอสเพชรนำชัยตีอีกที แยกออกมาครับแยกออกมา
เกมต่อครับบิ๊กบอสพยายามสาวหมัดเพชรนำชัยเตะซ้ายมาบิ๊กบอสบวกหมัดคืนเอาละครับหน้าแงนหน้างานเหมือนกันมันก็เพชรนำชัย
มาครับซ้ายมาถีบซ้ายตาม พยายามจะทุบแล้วครับแล้วจับ ตีได้ไหมพยายามจะเข็นครับทางด้านบิ๊กบอสโอ้โหบิ๊กบอสเสียบก่อนครับ เอาละครับเสียบด้วยซ้ายกระชากมา เริ่มช้าลงไปครับเพชรนำชัยแต่ยังคืนนะครับกัดฟันแรกเลยครับทางด้านเพชรนำชัย
นี่แหละครับต้องกัดฟันต้องโต้คืนมาครับวงในแม่ก็ยังออกอาวุธได้ต่อเนื่องครับเอาละครับเพชรนำชัยเดินต่อบิ๊กบอสเสียบสายมาแต่โอ้ลูกนี้แข่งวืดไปวืดมาครับย้ำจังจังหวะไม่โดน
นะครับขยับ จิ้มด้วยซ้าย แล้วมัดเลยครับ ตีด้วยเข่าขวาตีด้วยเข่าซ้ายครับ ลากมาตีอีกทีพยายามจะย้ำพยายามจะเติมเข้าไปเรื่อยเลยครับทางด้านเจ้าเพชรนำชัย
นี่นะครับวงในเพชรนำชัยเริ่มตีได้ชัดเจนมากขึ้นเดินจี้ไล่ต่อครับเด้งตีมาแลกอยู่ที่หน้าบ้านตัวเองครับมุมน้ำเงิน
อืมเอาละครับ โอ้ต้องบอกว่าดุเด็ดเผ็ดร้อนและเร้าใจจริงๆครับ พยายามจะคว้าในอีกครั้งครับเสียบด้วยซ้ายทางด้านบิ๊กบอสกับทุ้งก่อนนะครับ แล้วบิดมากระชากมาหมดยกครับพักกันแป๊บเดียว
The Global Fight.
ท่านผู้ชมครับเป็นเกมที่เร้าใจทุกเสี้ยววินาทีจริงๆครับ The Global Fight Champion Challenge ในวันนี้ครับในคู่ที่หกของรายการ แหม่ ละเอียดอ่อนครับเพราะว่าทั้งคู่นั้นต่างฝ่ายต่างออกอาวุธกันแลกกันได้อย่างสนุกสุดมัน ดูภาพช้าครับกระทุ้งขวาครับ ของทางด้านบิ๊กบอสแล้วพยายามจะบวกหมัดในจังหวะที่ทางด้านเพชรนำชัยโดนหมัดนี่ก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ ดูครับนี่ครับกระชากเสียบก่อนครับทางด้านเจ้าเพชรนำชัย ดูครับจังหวะกดลงมาพยายามจะเสียบด้วยซ้ายอีกทีครับเอาละครับสามนาทีสุดท้ายครับ ใครจะเร่งแรงแซงปลายเดี๋ยวลุ้นกันครับยกสุดท้าย
นี่นะครับสองยกผ่านมานี่เรียกว่าคู่ที่ใกล้เคียงสุดประมาณครับออกมาจากนี้ก็ยังเป็นเกมสงครามเขาอีกที เดินเข้าไปหาครับทางด้านบิ๊กบอสอาแล้วครับมีหมัดเข้าไปเติมจับในมัดมาเด้งครับต่างฝ่ายต่างเสียบ
เอาละครับตีด้วยซ้ายตีด้วยขวา หมุนแลกหมุนตีเลยครับ เอาละครับธนาเพชรนำชัยเดินหน้าอุ้ยบิ๊กบอสตบขวาลำตัวแล้วตบด้วยฮุกซ้ายเข้าบริเวณใบหน้าครับ เอาละครับ ล็อกล่างเอาไว้ครับธนาเพชรนำชัยกรรมการใจดีต้องแยกออกมาก่อนครับ
นี่แหละครับผัดกันแทงผัดกันกระทุ้งครับ ออกมาในบีบหัวใจครับมีหมัดคอยเสริมของทางด้านบิ๊กบอสเพชรนำชัยไม่สนใจครับเปิดเกมเข้าไปหาไล่เสียบไล่ต้อยเข้ามาครับเอาละครับเด้งได้มาชุดหนึ่งทางด้านเพชรนำชัยบิ๊กบอสก็ไม่ยอมครับแทงได้ในจังหวะสุดท้าย
ขยับเข้าหาใหม่จิ้มลำตัวสลับใบหน้าแล้วเสียบด้วยขวา กดนายเด้งตี เอาละครับล็อกมาเด้งตีอีกทีครับทางด้านเพชรนำชัย
เอาละครับแม่ถ้าเป็นคู่ชิงแชมป์นี่น่าจะมีต่อยกที่สี่ครับมวยแบบนี้คู่ขี้เหลือเกินครับมวยแบบนี้ครับ
นะครับ พยายามจะเด้งพาเขาเชือกเอ้ามาเสียหลักเสียเหลี่ยมครับทางด้านบิ๊กบอสครับโดนเจ้าเพชรนำชัยหักเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับยังมีเวลาอีกครึ่งยกครับ
ยกนี้ทางด้านอ้าวลูกนี้แทงแล้วขวางเอาไว้ครับทางด้านเพชรนำชัยบิ๊กบอสไม่ยอมครับเดินเข้าไปหาโดยเสียบซ้ายคืนจากเพชรนำชัยมาบิ๊กบอสเสียบซ้ายคืนเอาละครับบอสกันที่ท่าตลอดเท่านั้นครับตอนนี้
เอาละครับวางในแข้งขวา อัดเข้ามาก่อนบิ๊กบอสตีตาม แล้วเด้งขวาอีกทีครับ โอ้ท่านผู้ชมครับออกอาวุธกันไม่มีหยุดหย่อนเลยครับ
โอ้โหไม่รู้จักเหนื่อยรู้จักเหนื่อยครับมวยแบบนี้สายมาจากทางด้านบิ๊กบอสรวบล่างเสียบขวาโอ้ยมาเป็นเม็ดมาเป็นอาหารใหญ่ๆครับทางด้านบิ๊กบอส
เอาละครับตอนนี้ความชัดเจนอยู่ที่ทางด้านบิ๊กบอสวางด้วยซ้ายเจอซ้ายหน้าของเพชรนำชัยยังต้องเถียงต้องโต้อยู่นะครับเพราะว่าปล่อยให้ในหน้าบิ๊กบอสออกอาวุธอย่างเดียวไม่ได้ครับ
ครับเพชรนำชัยต้องหาจังหวะกระทุ้งคืนครับเสียบมาได้เอาละครับกรรมการแยกออกมา ออกมาแล้วก็เดินต่อครับเพชรนำชัยช้าไม่ได้แล้วครับตอนนี้
มีโฉมไม่มีชาร์จโยนเข่าเข้าใส่ครับเพชรนำชัยโอ้จังหวะนี้บินได้สวยครับ
เอาละครับเด็ดขาดเหมือนกันครับเข่าในของเพชรนำชัยกระโจนเข้าไปเอาละครับเกมขึ้นมาคู่ที่ใกล้อีกครั้งหนึ่ง
เอาละครับรวบไว้ตี แล้วตี จังหวะชุดนี้ครับตกเป็นเพียงด้านเจ้าบิ๊กบอสครับที่ทำได้เอาละครับ เวลายังพอเหลือให้ได้แก่ตัวกันครับเสียบด้วยขวาครับบิ๊กบอสเพชรนำชัยโต้คืนจังหวะพยายามจะขวางหน้าเป็นเพชรนำชัยที่ตีก่อนครับ
นี่นะครับเด้งตีขวาแล้วก็ขวางเอาไว้ครับเพชรนำชัย อีกไปเล็กน้อยครับแข้งขวาบิ๊กบอสมาเตะทะลุชายโครงไปเลยครับตอนนี้เพชรนำชัยยังไม่ยอมครับกระโจนเข้าไปหาแล้วก็ปล้ำในเอา
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ทันไม่ทันครับใครจะเป็นผู้ได้รับการชูมือครับยังไม่หยุดออกอาวุธกันนะครับซ้ายหน้าของบิ๊กบอสหลุด หลุดเหมือนกันครับบิ๊กบอส และครบสามยกเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับในคู่ที่หกของรายการครับ เพชรนำชัยสศิรินทาในมุมน้ำเงินจากกาฬสินธุ์ครับ กับบิ๊กบอสศิษย์เทพประธานครับนักชกในมุมแดงจากบุรีรัมย์ โอ้โหท่านผู้ชมครับจังหวะเคาะก่อนครับ แล้วพยายามจะเสียบยัดด้วยซ้ายครับทางด้านเจ้าเพชรนำชัยดูภาพช้าครับนี่ครับจังหวะตีครับ พยายามจะแทงเน้นๆนะครับทางด้านบิ๊กบอสดูครับสองดอกซ้อนๆที่จัดให้ครับชัดจริงๆครับ แต่ว่าจังหวะนี้ครับเกี่ยวไปแล้วเข่าลอยยัดเข้ามาสวยๆเหมือนกันครับเพชรนำชัยผลการตัดสินจะออกอย่างไรครับไปลุ้นกัน
ช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อนครับ And now let's check out the bonus round.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย เจ็ด วัน เจ็ด รายการ บน Facebook Max มวยไทย และบนระบบ iOS และ Android Max มวยไทย Mobile App ดาวน์โหลด now on iOS and Android. Bonus for Blue and Red Corner Max มวยไทย Mobile App.
มุมแดงและมุมน้ำเงินครับรับรางวัลโบนัสไป Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Draw เสมอครับ.